สวัสดีค่ะ สัชนีตองอ่อนนะคะ ที่ปรึกษาการขายของนิสสันรุ่งเจริญค่ะบางนากม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เอจะมาพูดถึงความประทับใจในการที่เอได้อยู่กับนิสสันมานะคะสำหรับเอนะคะ เริ่มจากการขายรถนะคะ ก็คือเป็นของนิสสันเป็นแบรนด์แรกนะคะ ก็ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เรามั่นใจนะคะกับแบรนด์นี้มากนะคะ ในการขายในการที่เราจะพูดคุยกับลูกค้า เพราะตัว เอ เองนะคะ เอ ก็ใช้ของตัวนิสสันอเมร่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคุยกับลูกค้าหรือนำเสนอ รถนะคะว่าสมรรถนะเป็นยังไงนะคะ การขับขี่ความปลอดภัยหรือระบบทุกอย่าง เราก็จะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะ เพราะเราใช้อยู่นะคะแล้วก็สำหรับความประทับใจของนิสสันก็คืออย่างเวลามี product ใหม่ๆอะไรเงี้ยทางนิสสันก็จะแนะนำนะคะแล้วก็ฝึกอบรมพวกเราเป็นอย่างดีค่ะทำให้มีความมั่นใจในการ present หรือการขายการพูดคุยกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะแล้วก็ หลายๆอย่างนะคะก็ดีค่ะการ support ในของเรื่องของเซลล์นะคะหรือของทาง dealer อะไรอย่างนี้ก็ ก็โอเคอยู่ค่ะแล้วแล้วก็มีความภูมิใจค่ะที่ได้ขายแบรนด์นิสสันนะคะแล้วก็มั่นใจค่ะที่จะพูดคุยนะคะหรือนำเสนอสินค้ากับลูกค้าต่อไปค่ะถ้ายังไงวันนี้เอขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ